โอ้ยครับจะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ ก็ช่วงนี้ก็สบายมากนะครับผมเมื่อกี้ตอนเราทำคลิปพีแนนเตอร์ไปนะครับผมเลื่อนทำเกมไปเล่นเกมนะครับก็วันนี้ผมจะมาดูของดูกูดี้บูนะครับเป็นปริศนาแน่นอนเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม ถ้าไม่ว่าอะไรก็ไปดูกันได้นะครับผม นี่คือรายการของผมแต่ว่านี่คือความจริงแต่ว่านี่คือรายการปริศนาแน่นอน วันนี้รายการของผมว่าผมดัฟฟี่ด็อฟแต่ว่าวันนี้โชคดีมากที่ดูรายการผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าว่าวันนี้มีเพลงชาวล็อกมาด้วยเพลงชาวล็อกมาที่นี่เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชาวล็อกมาที่นี่ครับผม บูม ป๊อกกี้มึงเอาเพลงชาวล็อกมาทำไมวะอ๋อเดดดดัฟฟี่เพลงชาวล็อกลอยมากเลยอ่ะ เอ้ยบินดีกว่าวิววิว วิว นี่แน่ ไปไปกันโอ้ยเจ็บนี่นะเรามาถึงแล้วในฟลอริดาจริงด้วยไหนอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ย ร้านอะไรเนี่ยว้าวสวัสดีครับมีใครอยู่ไหม นี่ อ้าวผมอยากจะสมัครเป็น credit card ของเดฟฟี่ครับ นั่นเหรอนั่นพิสูจน์ให้ดูก่อนว่าฉันอ่ะจะมีการตอบในในและจะขอบัตรเครดิตก่อนจะบอกอะไรก็ได้ ดอฟฟี่ฉันมีอะไรให้ดูด้วยล่ะมานี่หน่อยเซ่ฉันมีอะไรให้ดูด้วย ส่องดูดิเฮ้ยฉันไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะเฮ้ยต้องใช้บัตรเครดิตสักก่อนเร็ว ไหนดูดิ เอ้าเชี่ยปิดทำไมวะแค่หมดเวลาอีกสองครั้งบัตรเครดิต ว้าวผมเจอสัตว์ในน้ำน่ากลัวเลยนี่ว่าโสคานี่น่ากลัวจุดๆแน่ว่าอะไร เฮ้ยฉันยังไม่เสร็จนะมึงมานี่เลย มานี่อยู่นี่ ข้อแรกก็คือ นี่คือการลงกระดานน้ำ อ้าวอู้อู้จะไม่อู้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  อู้ อ๋อใจเย็นก่อนสินายอยู่ในออกซิเจน อืม อืม อุ๊ปส์ ฉันชอบแบบนี้มานานแล้วอ่ะดัฟฟี่ อินระเบิดจู้ นี่คือข้อสุดท้ายนายต้องลงกระดานน้ำซะนี่คือคำถามเอาไป เยี่ยม เยี่ยม ดีจะได้รู้ว่าใครใกล้เป็นสัตว์น่ากลัวที่สุดเป็นคนแรก อืมฉันชอบอยู่ดานาน้ำมานานแล้วเนี่ยดูสิ จี จี เอส บอกว่าเจอสัตว์น่ากลัวนี่มาจากไหนเป็นสัตว์ใต้ทะเลอืมว้ายนี่เป็นตัวอะไรกัน ว้าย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  ว้ายโอ้ย เมื่อเสียค่าปรับบัตรเครดิตของแกอ้าวแล้วคุณสายให้ฉันบัตรเครดิตล่ะเฮ้ยระเบิด โอ้ขอโทษด้วยไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจที่ตกใจนั่นสองคนไม่ได้ทำใช่ไหม อ๋อ อ๋อมันเล่นไม้กอล์ฟมันทำให้โดนเจ็บตัวสักเลย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์อีกครั้งนะครับผมก็ขอจบแค่นี้ต้อนรับไปก่อนสวัสดีครับ